ลิเวอร์พูลประกาศยืนยันจัดงานอำลาเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ เจอร์เก้นคล็อปกุนซือผู้สร้างตำนานกำลังจะโบกมือลา หงส์แดง หลังจากสร้างปรากฏการณ์สุดช็อกด้วยการประกาศอำลาลิเวอร์พูลในตอนจบฤดูกาลนี้ เจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันผู้เปี่ยมไปด้วยพลัง และความมุ่งมั่นกำลังจะวางมือจากตำแหน่งกุมบังเหียน หงส์แดง ทิ้งไว้เพียงตำนานบทใหม่ที่แฟนบอลจะจดจำ 9 ปีแห่งความสำเร็จ บทเพลงแห่งชัยชนะที่คลอปบรรเลง ย้อนเวลากลับไปเมื่อปี 2015 คล็อปเริ่มต้นบทบาทกุนซือลิเวอร์พูลท่ามกลางความสงสัยจากหลายฝ่ายแต่ด้วยวิสัยทัศน์อันเฉียบคมปรัชญาฟุตบอลที่เร้าใจและความมุ่งมั่นที่ไม่เคยท้อถอยเขาพาทีม หงส์แดง กลับมายืนหยัดอย่างสง่างามอีกครั้งบนเวทีแห่งความยิ่งใหญ่ ผลงานที่ผ่านมาของคล็อปนั้นเปรียบเสมือนบทเพลงแห่งชัยชนะที่บรรเลงโดยกุนซือผู้เปี่ยมด้วยพลังเขาพาทีมคว้าแชมป์มากมายพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2019-20 ถือเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปีที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2018-19 FA คัพ คาราบาวคัพ แม้ฤดูกาลนี้ หงส์แดงอาจมีเพียงแชมป์คาราบาวคัพเป็นความสำเร็จรายการเดียว แต่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ว่าคล็อปได้สร้างรากฐานอันแข็งแกร่งให้กับสโมสรเขาปลุกไฟแห่งความมุ่งมั่นกระตุ้นพลังแฝงและหล่อหลอมให้เหล่านักเตะกลายเป็นนักรบผู้กล้าหาญบนสนามหญ้า An Evening with Jurgen Klopp Special Guests บทส่งท้ายอันน่าประทับใจ แม้ว่าคล็อปกำลังจะโบกมือลา หงส์แดง แต่สโมสรก็ยังคงยกย่องและให้เกียรติเขาในฐานะกุนซือผู้ยิ่งใหญ่ An Evening with Jurgen Klopp Special Guests งานอำลาสุดพิเศษที่แฟนบอลทุกคนรอคอยจะจัดขึ้นในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ณ M&S Bank Arena จอห์นบิชอปแฟนบอลพันธุ์แท้ของลิเวอร์พูลจะทำหน้าที่พิธีกรในค่ำคืนอันน่าประทับใจนี้ นี่จะเป็นโอกาสสุดท้ายที่แฟนบอลจะได้ร่วมส่งท้ายคล็อปร่วมย้อนรำลึกถึงความทรงจำอันล้ำค่าและร่วมขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เขาทำเพื่อสโมสร การจากไปของคล็อปย่อมสร้างความโศกเศร้าให้กับแฟนบอล หงส์แดง แต่บทเรียนปรัชญาและแรงบันดาลใจที่เขามอบให้จะยังคงตราตรึงอยู่ในใจพวกเขาตลอดไป